เฮงแบบไม่ทันตั้งตัว หมอลักษณ์ทำนายดวงราศีไหน ช่วงนี้มหาเฮง เตรียมรวยเวอร์ ดูดวง 12 ราศี หมอลักษณ์ฟันธง เปิดทำนายดวงราศีไหนช่วงนี้มหาเฮง เตรียมรวยเวอร์แบบไม่คาดคิด ไม่ทันตั้งตัว ซึ่งหมอลักษณ์ราชสีห์หมอดูชื่อดังของเมืองไทย ได้ฟันธงในรายการศึก 12 ราศีว่า ราศีนี้ทำอะไรสำเร็จทุกประการ ราศีที่ในช่วงนี้มหาเฮงรวยเวอร์ ได้แก่ราศีมีน ซึ่งเกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ราศีมีน คุณจะมหาเฮงรวยเวอร์ จึงต้องมุ่งหาเงินทั้งงานประจำและงานเสริมพิเศษ อย่าเลือกงาน บุญเก่าที่ทำมา กตัญญูกตเวที ความตั้งใจศีลธรรมอันดีงาม มันจะหนุนนำ หมอลักษณ์ได้ทำนายดวงอีกว่า หลังจากวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ดาวการเงินของคุณ คือดาวอังคาร จะโคจรจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกร มีตำแหน่งเป็นมหาอุด มหาอุดแปลว่า สว่างเจิดจรัส ดาวอังคารโคจรเป็นเกณฑ์ที่เรียกว่า ลาภะ ซึ่งแปลว่าเป็นลาภเกิดขึ้น แบบไม่คาดคิดนึกไม่ถึง ขอให้ลุกลุยรวยเวอร์สำเร็จทุกประการ